สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟังสักนิดรู้สิทธิ์ประกันสังคมออกอากาศทาง YouTube นะครับโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้ผลิตนะครับพบกับท่านผู้ฟังวันนี้วันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563 ผมจากอาโทสมานผู้หลงหรือจ่าหมานจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกสาขาวังทองวันนี้นะครับเป็นคิวของสำนักงานประกันสังคมมาให้ความรู้ในเรื่องของงานประกันสังคมนะครับซึ่งตอนนี้ได้ข่าวว่ามีหลายๆท่านนะครับเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพผู้ใช้แรงงานทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีท่านเป็นห่วงเหลือเกินว่าพี่น้องผู้ประกันตนจะป่วยเป็นโรคกันนะก็เลยมีมิติใหม่การดูแลสุขภาพกับผู้ใช้แรงงานฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฟรีนะเอามาฟังกันนะครับสำนักงานประกันสังคมให้สิทธิผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ณสถานพยาบาลตามสิทธิการรักษาพยาบาลปีละ 1 ครั้งโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดโดยจะเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาก็คือวันพฤหัสบดีหน้านะจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ฉีดฟรีนะเอาใครที่สนใจจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็คือมีนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ส่งเงินเองนะมาตรา 39 เดือนละ 432 บาทถ้าเกิดว่าจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ครับไปฉีดที่สถานพยาบาลตามสิทธิ์ใครเลือกโรงพยาบาลไหนใช้สิทธิ์โรงพยาบาลนั้นฉีดฟรีนะไม่เสียตังค์ถ้าอยู่พิษณุโลกก็มีอยู่ 3 โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลพุทธชินราชโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเอาฉีดฟรีนะท่านรัฐมนตรีอยากให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันทุกคนนะและในปี 2564 เป็นต้นไปการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 31 สิงหาของทุกปีนะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา 4 เดือนนะถ้าใครปีนี้ยังไม่ได้ฉีด หรือไม่ต้องการจะฉีดนะจะฉีดในปีหน้าก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาจนถึงวันที่ 31 สิงหาของทุกปีเอาไปใช้บริการกับสถานพยาบาลตามสิทธิ์ได้นะไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะอยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดีกันทุกคนนะอันนี้สำนักงานประกันสังคมก็แจ้งข่าวสารมา เรื่องต่อมาเรื่องของการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรและเงินบำนาญชราภาพผ่านระบบพร้อมเพย์นะทางด้านสำนักงานประกันสังคมได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนและเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการ เบิกเงินบำนาญชราภาพทางด้านสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งข่าวสารมายังผู้ที่ใช้สิทธิ์เบิกสงเคราะห์บุตรและเบิกบำนาญชราภาพการเบิกสงเคราะห์บุตรเนี่ยสำนักงานจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการโอนเงินให้ทุกเดือนเดือนละ600 บาทเนี่ยโดยไม่หักสักบาทเลยนะครับได้600เต็มส่วนเงินบำนาญจะหัก เดือนละ5 บาททางด้านสำนักงานประกันสังคมก็จะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของสำนักงานเองและลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ที่รับบำนาญจึงได้มีการอำนวยความสะดวกจ่ายเงินเป็นเงินสงเคราะห์บุตรผ่านระบบพร้อมเพย์นะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะก็ฟรีนะทั้งสงเคราะห์บุตรและชราภาพเป็นบำนาญใครที่ใช้พร้อมเพย์อยู่ต้องผูกกับเลขบัตรประชาชนนะพร้อมเพย์ของท่านเนี่ยถ้าไปผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ไม่สามารถจะใช้ได้นะฉะนั้นเนี่ยใครที่เบิกเงินสงเคราะห์บุตรอยู่ถ้าท่านมีพร้อมเพย์นะผูกอยู่กับเลขประจำตัวประชาชน13หลักให้ท่านไปยื่นขอเปลี่ยนเป็นระบบพร้อมเพย์ได้และคนที่รับบำนาญชราภาพก็เช่นเดียวกันท่านต้องไม่ได้ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์นะให้ท่านผูกกับเลขบัตรประชาชนท่านไปยื่นเป็นใช้ระบบโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ง่ายนะอยากให้ทุกท่าน ใช้ระบบพร้อมเพย์กันลดภาระค่าใช้จ่ายของท่านนะเดือนละ5 บาท ใครที่เบิกเงินบำนาญอยู่ส่วนสงเคราะห์บุตรก็เช่นเดียวกันสำนักงานประกันสังคมก็จะลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ออกไปนะฝากถึงใครที่เบิกเงินสงเคราะห์บุตรและเบิกเงินบำนาญชราภาพทางด้านสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งข่าวสารมาแหมเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนลดค่าใช้จ่ายต่างๆนะนี้เป็นเรื่องที่2ที่นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังครับ มาถึงเรื่องที่3ครับเรื่องการลดอัตราเงินสมทบ เป็นการลดค่าใช้จ่ายของท่านเช่นเดียวกันและลดค่าใช้จ่ายของนายจ้างตั้งแต่วันที่1กันยายน 2563 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2563 3 เดือนเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าอยากให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานและท่านนายจ้างมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นจึงมีการลดการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนนะลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ออกไปนะฮะทางด้านสำนักงานประกันสังคมจึงเสนอครม.และก็ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีเนี่ยก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีและครม.ก็อนุมัติให้ลดการจ่ายเงินสมทบเป็นระยะเวลา3 เดือนนะเอาใครที่ส่งเงินสมทบฟังนะครับเงินสมทบที่ต้องนำส่งจากเดิมผู้ประกันตนที่มีนายจ้างและนายจ้างเองจากเดิม5% เหลือ2% ต่อเดือนนะครับเป็นระยะเวลา3 เดือนตั้งแต่เดือนกันยาตุลาและเดือนพฤศจิกา3 เดือนนี้จากเดิม5% เหลือ2% ต่อเดือน3 เดือนเท่านั้นเป็นการลดค่าใช้จ่ายของท่านลงมานะก็จะเบามานิดนึง3 เดือนนะเอาใครที่จ่ายเงินสมทบหรือเป็น ผู้เบิกเงินเช่นหน่วยงานราชการนะเป็นเจ้าที่การเงินจะต้องเบิกเงินครับเหลือ2% ต่อเดือน3 เดือนเท่านั้น ต้องส่งตามกำหนดเวลานะไม่ได้ยืดเวลาระยะเวลาการส่ง ส่วนใครที่ส่งเงินสมทบมาตรา 39 มาตรา 39 ปกติเนี่ยจะจ่ายเดือนละ432 บาทต่อเดือน ตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยเหลือเดือนละ 96 บาทเท่านั้น เดือนละ 96 บาทนะ ไปจ่ายที่ไหน จ่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นบิ๊กซีกรุงไทยกรุงศรีธนชาติไม่เสียสตังค์ใครจ่ายนะ ท่านไปจ่ายได้เดือนละ 96 บาท ฝากถึงใครที่ส่งเงินสมทบมาตรา 39 นะ ถ้าเกิดว่าใครส่งเกินไว้ เดือนมีนายังไม่ได้ขอคืนไปขอคืนนะ แล้วก็เดือนกันยาถ้าเกิดว่าส่งก่อนที่จะจ่ายเดือนละ 96 บาท ท่านจะต้องไปทำเรื่องคืนเช่นเดียวกันไปทำเรื่องที่ไหนไปทำเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดไหนก็ได้ที่ท่านอยู่ใกล้ที่สุดถ่ายสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาสมุดเงินฝากธนาคารของท่านไปกรอกแบบฟอร์มขอรับเงินคืนนะที่ส่งเกินไว้จ่ายแค่ 96 เท่านั้น ท่านจ่าย 432 บาทเนี่ยก็ต้องได้คืนนะเอาฝากถึงใครที่ส่งเงินสมทบทั้งนายจ้างเองเหลือร้อยละ2ต่อเดือนลูกจ้างก็เหลือร้อยละ2มาตรา 39 เหลือ 96 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยรัฐมนตรีท่านเป็นห่วงบรรยายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะอาจจะตกงานในช่วงของตั้งแต่วันที่1ตุลาเป็นต้นมาใครที่เกษียณอายุนะใครที่เกษียณอายุตั้งแต่วันที่1ตุลาถ้ามีสิทธิประกันสังคมให้ไปยื่นขอรับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญอายุ55หรือ60ไปแล้วหรือ60กว่าไปแล้วเนี่ยให้ท่านไปยื่นขอรับเงินบำเหน็จบำนาญนะส่งไม่ถึง180เดือนก็เป็นบำเหน็จส่งครบ180เดือนเป็นบำนาญชราภาพเอาใครที่ยังไม่ทราบสิทธิ์ก็มีคำถามต่างๆสามารถสอบถามได้ที่สายด่วน1506หรือสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดถ้าอยู่พิษณุโลกหมายเลขโทรศัพท์055 251 850 0 55 251 850 หรือ055 245 324 0 55 245 324 หรือที่สาขาวังทองก็ได้นะที่สาขาวังทองหมายเลขโทรศัพท์055 312 637 055 312 637ทางด้านของผู้ที่ไปติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมสาขาวังทองบอกว่าต่างจังหวัดติดต่อยากมากเลยโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยรับอันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจนะผู้ที่ไปติดต่อผมเองก็พยายามติดต่อไปที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอื่นอยู่เหมือนกันกรณีที่มีการเรียกคืนเงินสงเคราะห์บุตรเข้าไปคืนเงินเพื่อจะรับสิทธิ์ใหม่ค่อนข้างจะติดต่อยากมากเลยอันนี้ต้องขออภัยท่านที่ไปใช้บริการหรือท่านผู้ประกันตนทุกท่านเลยนะครับดูเวลาแล้วคงจะต้องจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับวันจันทร์หน้าวันนี้ผมสมาน ปุ้ยหลวงสวัสดีครับ